เกิดเหตุอีกแล้วคุณผู้ชมสำหรับแก๊งที่มาขโมยโกศทองเหลือง คราวนี้เกิดขึ้นพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ มันใกล้ๆกับจุดที่เคยเกิดเหตุเมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคม คราวนั้นเนี่ยโกศถูกขโมยไป สองร้อย ใบค่ะ ชาวบ้านหมู่ที่ สาม ตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพากันไปที่ป่าช้าโคกแควัดหูแร่ เพราะว่าบัวใส่กระดูกถูกงัดแงะ ยี่สิบแปด บัวโกศถูกขโมยไป หกสิบสาม ใบ บางจุดเนี่ยโจรเทเถ้ากระดูกเอาไว้ เอาไปแค่โกศทองเหลือง แต่บางจุดนี่ขโมยไปทั้งหมด หนึ่งในผู้เสียหายบอกแบบนี้ค่ะ บัวของเขามีโกศถูกขโมย สี่ ใบ อายุมากที่สุดคือ หกสิบสี่ ปี เป็นโกศของปู่ อยากรู้เหมือนกันโจรเอาเถ้ากระดูกไปเทไว้ที่ไหน เพราะว่ามีคุณค่าทางจิตใจค่ะ
โดยเฉพาะกระดูกของคุณปู่นะคะหกสิบสี่ปีแล้วนะคะใส่เอาไว้ลูกหลานนะคะพอถึงเวลาเทศกาลแล้วลูกหลานก็มาไหว้มาบูชา มากราบไหว้แต่ตอนนี้นะคะอยากจะทราบว่าโจรน่ะมันเอากระดูกไปไว้ไหนถ้าเป็นไปได้ให้มันเอากลับมาไว้ไอ้ทองเหลืองราคาแพงๆให้มันเอาไปเลย
ส่วนบัวอีกบัวหนึ่งเนี่ยนะคะ ตรงนี้เนี่ยโกศทองเหลือง แปด ใบไม่ถูกขโมย มีร่องรอยงัดแงะนะ ลูกหลานก็เชื่อว่าบรรพบุรุษทำให้มองไม่เห็น เพราะว่าตอนแรกที่ไปดูเนี่ยก็ไม่เห็นเหมือนกัน เข้าใจว่าถูกขโมยไปหมดแล้ว แต่พอยกมือไหว้ท่วมหัวมองอีกครั้ง อ้าว ทั้ง แปด ใบยังวางเรียงกันปกติค่ะ
เลยนะแล้วก็พี่ก็ถามว่าแล้วพี่ให้เรียกให้ลูกหลานมาดูแล้วก็พอลื้อขึ้นมาไม่มีพอพี่กาดพ่อเท่าแม่เท่าแล้วก็ มันตก ไม่ได้ ได้เห็น
ไอ้บัวนี้มันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยที่พี่คิดว่านะเพราะว่าเอาออกไปแล้วเอาออกไปแล้ว แล้วแล้วไม่เห็นอะไรเลยโจรโจรนะจ๊ะที่ลักขโมยมันไม่เห็นแต่ว่าพอลูกหลานมาพอลูกหลานมาจะเห็นขึ้นนะ
ชาวบ้านก็ไปแจ้งความไว้ที่สภ.ทุ่งตำเสานะคะ ซึ่งทางพันตำรวจเอกภูวราแก้วภารัตน์ผู้กำกับการสภ.ทุ่งตำเสาคาดว่าก็น่าจะเป็นแก๊งเดียวกับที่ก่อเหตุที่ป่าช้าอีกหมู่บ้าน ตอนนี้รู้ตัวคนร้ายแก๊งนี้แล้ว เดี๋ยวรอผลการตรวจลายนิ้วมือนำมาประกอบสำนวนก่อนจับกุมตัวดำเนินคดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ